ก็คือที่ได้เห็นในวิดีโอ <laughs> ทุกคนเบิ่งเขาขุด obsidian มาแบบ1 stack 2 stack แล้วก็รับเสี่ยว stack ที่ 3 เพราะว่าแบบขูดฮีดแรงงานโดยบ่ให้ค่าจ้าง <laughs> ก็คือนั่นแหละเราจะขูดฮีดแรงงานแล้วก็สร้างฟาร์มเหล็กเนาะใน episode นี้ ซึ่งมีเวลา1ชั่วโมงครึ่งบ่แน่ใจว่าสิเฮ็ดแล้วบ่ ลิ้นน้ำแดจาน ลิ้นจังไดจานเล่นคนเดียว จานเล่นคนเดียว จานเล่นในโลก single player สบายดีทั้งหมด 7 คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อใครที่เข้ามาเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะ ใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมที่จะพิมพ์หมายท่วง notify เพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนใหม่ๆจากเขานั่นเอง เอาเดี๋ยว what the fuck คอมเมนต์หาย ฮัลโหล เอาแบบโปรโมชั่นของคนที่เข้ามาไวเนาะ ใครที่เข้ามาไวก็จะได้เบิ่งภาพแบบเปิด shader เล่นเกมไป <laughs> Obsidian ลงลาวาซ้ำการ์ดจอแบบอีหยังวะ บักนี่ ปิดปิดเปิดเปิด shader อยู่ มันก็คือสิงงของมัน เปลี่ยนคือว่าขุด Obsidian ไปหลายปานนี้แบบ นั่นแหละเราได้ Pickaxe Enchant มาไงทุกคน Efficiency 4 แต่ว่าเป็น Silk Touch เนาะ การเปิด shader ถือเป็นการต้อนรับ ลืมเตียงเสียเนี่ยเดินทางกลับบ้านกัน เล่น hardcore ระวัง Warden ค่ะเด้อ แน่นอน แบบ hardcore เอาอีหลี hardcore ตัวนี้สิพยายามบ่ตายเลยเด้อสิเล่นแบบเป็น 3-4 เดือนเลยนะ เพราะว่ามีโปรเจกต์อยากเฮ็ดแบบให้มันยิ่งใหญ่นะ ตอนนี้บ่ฟ้าวบอกเถอะ spoil ซ้ำนี้ไปก่อนว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบใหญ่อีหลีนะ และอยากให้เฮ็ดอยากเฮ็ดอยู่ใน Minecraft Hardcore มันจึงเบิ่งอลังการ ถ้าเฮ็ดใน Survival หรือว่าใน Creative นะ แน่นอนแบบมันก็ Creative ไผก็เฮ็ดได้ แต่อันนี้แบบ Hardcore สินะ หนีก่อน ขุดดนโพด <laughs> เดี๋ยวหนีแล้ว หมายถึงหนีจากอันนั้นเลยนะ ขุดจนคนหนีเลย <laughs> จือบอมือนั่นแบบไอ้เหี้ยหา diamond เป็นชั่วโมง สุก็นั่งเบิ่งกูหา diamond เนาะ <laughs> เอาเปิดโปรโมชั่นแล้ว ปิด shader ไอแอดเราบ่กล้าเล่น hardcore แม่นไผ <laughs> แม่นไผบ่กล้าเล่น hardcore ทูโอเค เขาเดินทางกลับบ้านเขาเนาะเนื่องจากว่าแบบ เลาะขุด obsidian จนได้3 stack แหละเด้บ้านเขาอยู่ทางหน้าเจ้าเป็นบ้านเฮ้ยอยู่นี่มีเต่า what the fuck ไบโอมแบบชายหาดนี่นะเออไบโอม plains นี่ได้มีเต่า How โอเคในที่สุดเขาก็เดินทางมาฮอดบ้านของเขา ก็คือ ด้วย obsidian 3 stack นี่เขาจะไปเฮ็ดฟาร์มเหล็กนั่นเอง ก็คือ ก่อนที่เขาจะไปหมู่บ้านเขาต้องการ เตียงและก็หินเพื่อที่จะไปล้อมรอบหมู่บ้านเนาะเจ้าเพื่อเชื่อมต่อไป แต่ตอนนี้แบบอ่ะเฮ็ด Nether Link ก่อนเนาะเจ้าเอาหมู่บ้านที่มันอยู่ใกล้ที่สุดเลย นี่เบิ่งได้แบบ pickaxe ของใหม่ <laughs> efficiency 4เลยแบบ ขุดถ่าแบบถ่าเปิด stream นะ ขุดมาได้จนป่านนี้เลย ก็ อ่ะคนไป สองสามโอเค เอา บ่ได้ stream อยู่แอปแดงบ่อันนั้นช่วงนี้มาลองมา Facebook ก่อนประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่อยย้ายเพราะว่าแอปแดงตอนนี้ก็ ฟื้นฟูอยู่ฟื้นฟูแบบเอาคลิป stream มานะเอา stream ย้อนหลังไปลง มาเกิดอยู่ไสนี่ อ๋อเกิดคนละบอนเลย คนละบอนกับเทือก่อนนี่ ไปกลับไปไหม เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เออกลับไปรถ แล้วเขาจะไปหมู่บ้าน เราซื้อแอด เขาจะกลับไปหมู่บ้านที่อยู่นู่นกัน อ๋อกะว่าอยู่เห็นลงคลิปแม่นแล้วเพราะว่า คันซีลงแบบคันซีตั้งใจเฮ็ดคลิปคอนเทนต์ลงอะนะ แม่งมันยากมันต้องใช้เวลาเว้ยแล้วบัดนี้นะ stream มัน คือที่ฮู้เนาะว่าไอ้ stream แบบมื้อละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงสินะ เออแล้วก็โหลดคลิปแล้วก็ไปลงเฮ็ดหน้าปกอีหยังช่วงนี้จะพยายามแบบเน้นปริมาณก่อนแล้วจึงไปเน้นคุณภาพตามหลังเอิ้นคนกลับมาเบิ่งเขาก่อนว่าสิซะ โอเคเขาได้พิกัดหมู่บ้านจากใน Nether มาแล้ว แล้ว โอ้ โอ้ chill bro just chill โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรแม่ง แล้วกูจะไปจังได๋ โอ้ เสียวชิบหาย เดี๋ยวเด้อ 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 ขอใช้จิตวิทยาขั้นสูงก่อน สูงส่ำใดก็ ไอ้เหี้ย แล้วกูบ่ได้เอาเกิบทองมา <laughs> แม่งพิกลินตีแฮงอ่ะ ไว้ใจบ่ได้อ่ะ ในเนเธอร์น่ะ ขอใช้จิตวิทยาขั้นสูงก่อน ถามว่าสูงส่ำใดก็พู้นแหละ ตึก 10 ชั้น นี่ไง เจอจิตวิทยาขั้นสูง สูงส่ำใดก็นั่นแหละ ตึก 10 ชั้น แป๊บหนึ่ง ขอตั้งใจเล่นก่อน อย่าฟ้าวแชทมาหลาย <laughs> ใจเย็นนะแชท อ้ายขอตั้งใจเล่นก่อน เดี๋ยวตาย อันนั้นก็จะเป็นประตูเนเธอร์อันเก่า โอเค นั่นไง พิกลินนะ ลืมว่าถังน้ำใช้ในเนเธอร์บ่ได้ นั่นไง แก๊ส อีแก๊ส ได้ยินเสียงอ่ะ เดี๋ยว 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 มันสิค่ำบ่วะ บ่เป็นหยัง ว่าเตียงมาอยู่ โอ้โห What the fuck <laughs> บอกแล้วทุกคน มันคือจิตวิทยาขั้นสูง <laughs> จิตวิทยาขั้นสูง สูงส่ำใดก็เบิ่งเอา คำนวณประตูเนเธอร์ให้ขึ้นหลังคาบ้าน villager ได้ ความว่าสูง <laughs> มันคือจิตวิทยาขั้นสูง <laughs> บอกแล้วว่าสูงส่ำใดก็ตึก 10 ชั้นหั่นแหละเนาะ ขนาดสร้างประตูเนเธอร์ยังมาโผล่หลังคา <laughs> โอ้ย ตาย หัวจะปวดอ่ะ เออ แบบนี้ก็ได้วะ <laughs> อ่านแชทกันนะ เล่นนะ ถ้าเฮาอยากเฮ็ดฟาร์มเหล็กต้องลากไปพุ้นเลยเด้นี่ แบบลาก villager ออกไป เนื่องจากว่าฟาร์มเหล็กมันต้องเฮ็ดไกลจากหมู่บ้าน มันเฮ็ดใกล้หมู่บ้านบ่ได้ แต่สิเฮ็ดฟาร์มเหล็กจั่งใดวะ เนมแท็กแม่งยังบ่มีซ้ำ เพราะฉะนั้นเริ่มจากอันง่ายๆ นั่นก็คือล้อมหมู่บ้านซะ เฮาจะมาเฮ็ดกำแพงไททันให้ villager เนาะเจ้า มันค่อนข้างที่จะตายแล้วในตอนนี้ YouTube มันเปิดสร้างรายได้ได้แล้วดิ นั่นแหละ เลยอยากย้ายไปสตรีมใน YouTube อย่างหน่อยก็พอได้ค่าขนม สักเล็กจักหน่อยก็ดี ความจริงมันก็ได้บ่หลายหรอก เขาก็ได้ตามที่เราต้องการ นั่นก็คือการที่จะล้อมอาณาเขตหมู่บ้านเอาไว้ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะมาอ่านแชทกัน ขอเบิ่งผลงานตัวเองก่อนตอนนี้ ว้าว ว้าว ถือว่าล้อมหมู่บ้านอันทมิตรเรียบร้อยแล้วทุกคน สำเร็จเป็นอันเรียบร้อย ใช้เวลาอยู่ 30 นาทีในการขึ้นสตรีม ลงฮะ ไอสัตว์และเข้ากับเพลงขนาด <laughs> เมื่อกี้ดิ ลามาแบบอันหมุนติ้วๆอยู่พวกเจ้า ไป ออกไป ไปนอนข้างนอกคุณไป เอาอยู่ไปกับเปลือง ถ้าใครที่งงว่าเปลี่ยนคือจูดมันก็คือนั่นแหละมันเฮ็ดเวียกบ่ได้ มันเป็นคนบ้าเนาะพวกเจ้า เรียบร้อย อยู่ไปมันก็เปลือง มันเป็นอุบัติเหตุ เมื่อกี้ กูเลยยอมน้ำมายคราฟเด้ เอาแต่ซีมี ไอสัตว์เอาแต่ซีมี หมุนอีกไหมบอหมุนเลย หมูอยู่ทั้งหลังคาไอ้เหี้ยละหมุนติ้วติ้วอยู่ <laughs> episode นี้มีแต่แนวปั่นๆวะไม่อยากวะ เอาหมูไว้ลงได้ไหมเฮ้ยมันลงเองได้มันขึ้นได้มันก็ต้องลงได้ สงสัยมันอยากเรียนวิชาจิตวิทยาขั้นสูงนะไอ้ที่บอก <laughs> ขึ้นไปเทิงแล้วก็หมุนติ้วติ้วเป็นเบเบดเลยแม่งหมู หมูเป็นเบเบดเลยเมื่อกี้นี้ นี่ไงฟืบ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 อ้าวเหลือแต่เตียงเหลือง โอ้ มานอนกลางดินกินกลางทรายเลย เอาไป โอเค บัดนี้หลังจากที่เราได้ อันนี้แล้วสังเกตว่า villager มันก็จะอันนั้นละ บัดนี้เราก็จะลักพาโต ลักพาโตจังไดวะ name tag ยังบ่มีซ้ำจะเฮ็ดฟาร์มเหล็กมันต้องการ name tag ไหมลืมเลยบ่เป็นหยังเราเอา villager ไปเลี้ยงอยู่ทางนั้นก่อนก็ได้บ่มีหยังเรามีเตียงอยู่ทางหน้า เตียงแบบ เตียงที่แบบยังบ่ได้รับการแปรรูปแล้วล่ะ <laughs> อีเหี้ยกูบ่มีไม้อีกห่ามเอ้ย มือที่จะวางหั่นแหละไอสัตว์แต่ละมือแม่งปั้น 3D อยู่ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวจักหน่อยฮอดมือวางแบบเวลานั่นแล้วค่อยอันนั้นขอแลบกัน ฟาร์มเล็กคิดว่าน่าจะอยู่ maybe here. I think here is good. ก็คือเราต้องเอา villager มาเลี้ยงอยู่นี่ก่อน 12 โตนะก็ ต้องเอา villager มาใส่นี่ 12 โตแต่ว่าเอามาได้2โตก็ได้ แครอทยังบ่มีซ้ำ มีแต่มันฝรั่ง สัส <laughs> ขอโทษ แล้วเราจะเอา villager ไปได้จังได้ ต้องกลับไปเอาเครื่องอยู่บ้านก่อน สิ่งที่จำเป็นในการเฮ็ดฟาร์มเหล็กมันจะมี name tag ซึ่ง name tag เรายังบ่มีเลย เพราะฉะนั้นเราจะ เลี้ยง villager ก่อน อาชีพ villager ที่ขาย name tag ก็มีบรรณารักษ์เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเฮ็ด อันนั้นไปเลยซะ เราจะ หา name tag จาก villager เลย จึงบ่ต้องเป็นการเสียเวลา หนังงัวอยู่ไสวะฮะ1 2 3 1 2 3 1 2 3เอาไปซ้ำนี่แหละ แล้วก็ไม้อีก1 stack ไป let's go มานี่ดู มานี่ดู ไอสัตว์ โอ้ย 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 นี่ไง แม่งเอ้ย สูงโพด ไอสัตว์ Return to sender แม่งจากบาทหนึ่ง โอเค มา ถึงเวลาที่จะ เริ่มปฏิบัติการกับหมู่บ้านของเรา สิ่งที่เราต้องเฮ็ดก็คือ slab เอาอยู่นี่เดมาแล้ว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  นี่ไง Respiration 3แอะเอาทิม ไม่ต้องการ Depth Strider 3 3เป็นขั้นสุดบัว แม่นฮะแหละ อ่ะ เก็บไว้เลย Depth Strider มัน3ขั้นสุดแล้ววะ <laughs> ไม่แน่ใจเลย แด่บาร์ Protection 2นี่แหละถามแท้ <laughs> แลกหา name tag เลยตอนนี้ Fortune 2 2บวก2เป็น3และ2มีแต่10 Emerald น่าสนใจอยู่วะล่ะ กันสนอยู่ อ๋อโมมีปึ้มไอสัตว์ หนังงัวไปได้ออกมา แนวใดจังได้แฟนตัวยงเพจนี้ จักระบบมันเป็นอย่างบุเจ้าก่อนมันมีอยู่แต่เดี๋ยวนี้จักเป็นอย่าง สงสัยบ่ได้เปิดที่บ่ <laughs> แบบบ่ได้เปิดอันนั้นนะ พยายามแก้อยู่ Looting 3 โอ้ my god โอ้ sharpness อีก สวยงาม โอ้ my god ของดีเลย แม่นแล้วค่อยดีดนิ้วหายไปเป็นครึ่งเลย <laughs> ยี่เสวะ หนังวัวเอาหนังวัวไป แล้วก็ sugar cane คิดว่าน่าจะเบิดแล้ว <laughs> เอาไม้ไป ชึบชึบอ่ะ fortune เนาะ ตอนนี้ต้องการ gravel แล้วก็คิดว่าคงจะเป็นครั้งแรกที่เว้าแบบนี้ <laughs> ไปเสร็จแล้ว ขายมา name tag เออ สวย สวยงาม ได้ name tag เป็นเทียมห้อยแล้วเนาะพวกเจ้า เอา แปลว่าเขาสามารถเฮ็ดฟาร์มเหล็กได้แล้วบัดนี้นะ เสียดอย่างนอกบัดนี้ ก็คือจะลาก villager ไปเฮ็ดฟาร์มเหล็กบัดนี้นะ เอ้ยได้อัน name tag แล้วดิ แต่ว่ายังขาด soul sand เดี๋ยวต้องไปหาในนี้เธอ soul sand อย่ามัน soul sand มื้อนี้คนบ่หลายมาหากมีดอกบางมื้อ มันเป็นเรื่องปกติ นี่ไงแกะอันนุ่มนวล แล้วก็ power rail 1 2 3 4 5 6 <laughs> ลืมมันต้องใส่ redstone นำ มีเหือ โอเค พร้อม let's go เฮ้ย เดี๋ยวเอา พวกนี้ไว้ก่อน เอามานำทำไม เริ่มแล้ว เริ่มใกล้เคียงความจริงแล้ว แบบ จากตอน โอ้ what the fuck Enderman แม่งเกิด 3 ตัวเรียนกัน มื้อนี้น่าจะเฮ็ดฟาร์มเหล็กบ่แล้วติน่าจะลาก villager ไปแล้วก็ เกี่ยมทรัพยากรเฮ็ดฟาร์มเหล็ก แต่แบบ เออรู้สึกว่า world มันเริ่มพัฒนาขึ้นมาไกลละ เดี๋ยวยังสิเฮ็ดเป็นนั่นป้ายบอกอยู่ว่า อันนั้นอิหยังวะ สามารถเว้าภาษาหยังได้เนี่ย เวลาคนต่างประเทศเข้ามาเบิ่ง stream เขาเจ้าจะได้พิมพ์ คือมื้อนี้ก็มีคนไทยเข้ามาเบิ่งไง ก็เห็นกันอยู่ โอ้ แล้วเป็นอย่าง pigman มันต้องเกิดอยู่ อันนี้วะซิลาก villager นะ สบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ใครที่เข้ามากะ ตามนั้นเนาะ เป็นช่วงที่แบบช่วงท้ายละ <laughs> เอ้ยอย่าอย่าอย่าต้องเอา villager ที่บ่ได้เฮ็ดเวียก ไปเสี่ยวลาง รถรางมาอย่างตั้งสองอันวะ ไป พากลูกจากพ่อแม่ <laughs> พากลูกจากพ่อแม่ขึ้นไปเลย ขึ้นไปไอ้หนุ่ม ขึ้นไปดิ โอ้บ่ยอมขึ้นไปวะ บ่ยอมขึ้นไปวะฮะ เอ้าเงียว <laughs> เอ้า ส่งบ่ฮอด โอ้ หยังวะ แหงส่งบ่ฮอด เอามันขึ้นเฮือก่อนก็ได้ อ๋อแม่นได้เนาะลืมว่าเฮือกับอันนี้มันใส่นำกันได้ ยามันบ่ทันละแมวไปแล้ว <laughs> ได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ย เนาะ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 เอ้ยได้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 จังหวะนี้แหละ เออจังหวะนี้แหละ สวยงาม สู่ชีวิตแหงแมนบ่ให้ลัก ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโจรลักเด็กน้อย <laughs> ไปเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าหาแล่นไปทางนั้นเพื่อน อย่าหาแล่นมาทางนี้ เอ้เดี๋ยวขุดประตูนี้เธอก่อน อ่ะฮะ let's go ไปหาแม่ใหม่หุ่นแบบนี้นะ <laughs> เฮ้ย มันย่างน้ำกัน ดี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  แค่พิกแมนทั้งหน้านะ โอ้ my god ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ ไป ไป เข้าไป เอาไปแล้ววะ เอาไปละ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปไป อ้าว ได้พิกแมนเป็นน้ำซ้ำ เรียบร้อย อุ้ย พิกแมนมาสองตัวเลยไม่อย่างวะ มานี่ดูมึงอะมา เจอดาบลูตติ้งเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่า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 เฮีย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  no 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 เข้ามา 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 ไอสัตว์เอ้ย แม่ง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 เข้าไป เข้าไป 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 เตียงอยู่หันแล้ว เข้าไป เตียงอยู่ไหนหันนะ เข้าไปไหม เออ ตัวน้อยมันยังสลาด ตัวใหญ่แม่งเสือกบ่เข้า เอ้ย เอ้ย อย่าย่างกลับ เอ้ย เอ้ย อย่าย่างกลับ no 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 เออ ไป อย่าเด้ อย่าเด้ ไอ้เหี้ยมันสิย่างกลับบ่วะ ย่างกลับอีหลีเด้นี่ มันย่างกลับอีหลีเด้นี่ มันย่างกลับอีหลี <laughs> ไอ้เหี้ยเกิน ขึ้นมา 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 โอเค เสร็จโจร แม่งแบบซองโวแป๊บเดียวปีนกันขึ้นมาเลยนะ จูฮานี่โคตรเหี้ยเลย ถามแท้ว่ามันเป็นฟาร์มแม่นบ่ โอเค แล้วเฮากะเฮ็ดเตียงให้มันเนาะ มันต้องอยู่นี่แล้วบัดละ บัดนี้นะ ออกบ่ได้แล้วแหละมึงนะ เบิ่งเด้อวิธีออกจากฟาร์มแบบคนที่จิตวิทยาขั้นสูงเนาะพวกเจ้า นี่ วิธีออกนะ วิธีเข้ากะ เห็นบ่ <laughs> มันเป็นจิตวิทยาขั้นสูง บ่มีซอมบี้เข้าได้ villager ออกบ่ได้ นี่แหละเนาะทุกคน จื่อเอาไว้วิธีเข้าออกนะ เอาไป ไอ้สัตว์ เกิดลูกเกิดหลานออกมาซะ โอเค ก็ถือว่าฮอดเวลากันแล้วเนาะทุกคน 9 โมงละ ก็ถึงเวลาที่จะปิดสตรีม ถือว่า <laughs> เป็นหยังคนต้องเข้ามาตอนท้ายวะ บ่เข้าใจ แต่กะนั่นเนาะทุกคน เฮาสตรีมทุกมื้อเวลา 8 โมง กะอย่าลืมที่จะเข้ามากดติดตามอีหยังกันไว้แน่ เฮ็ดฟาร์มแล้วก่อนคนเริ่มมาแล้วอ้ายปิด <laughs> แม่น มันสิว่าจั่งใดวะ เฮ็ดฟาร์มมันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะดน ก็คือเฮาต้องไปเกียม name tag แล้วก็เกียมเครื่องมา ไอ้เหี้ย villager แม่งใหญ่ละ ก็คือเฮาต้องไปเกียม name tag แล้วก็เครื่องอีหยังอยู่พู้น เพื่อมาแถวนี้ ปักไฟในอ้าย ตอนนี้บ่ได้เอาไฟมา บัดแล้วจึงปัก เดี๋ยวเบิ่ง villager มันออกลูกออกหลานก่อน บ่เบิ่งก็ได้ เอ้า เด้ เรียบร้อย ได้มาสามโตแล้วทุกคน